สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ครับ เรามาต่อกันอีกคลิปหนึ่งครับ มาดูการแปรรูปไม้ครับ หรือที่เรียกว่าการเลื่อยไม้ครับ เมื่อเราซื้อไม้สักท่อนจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้แล้วครับ ก็นำเข้าโรงเลื่อยแปรรูปเป็นไม้แผ่นครับ แล้วค่อยเอานำไม้แผ่นไปเข้าที่โรงงานอีกทีครับ สำหรับโรงงานที่เขามีโรงเลื่อย อยู่ที่โรงงานเขาก็สามารถนำไปเลื่อยไปแปรรูปเองได้ครับ ไม่ต้องมาจ้างที่โรงเลื่อยๆครับ แต่สำหรับที่โรงงานไม่มีครับ ก็ต้องมาจ้างเขาแปรรูปครับ นี่ครับ ไม้สักทองลายดำสวยมากครับ เป็นไม้สักทองแท้ครับ เนี่ยครับเพื่อนๆบางคนถามว่าเฟอร์นิเจอร์ทำด้วยไม้อะไรครับ ก็คือเนี่ยครับไม้สักทองครับ ที่ซื้อมาจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ครับ มาจ้างที่โรงเลื่อยแปรรูปไม้เป็นไม้แผ่น แล้วนำไม้แผ่นไปทำเฟอร์นิเจอร์อีกทีครับ เนี่ยครับโต๊ะ การเลื่อยไม้มีหลายโต๊ะครับ คนงานก็เยอะนะครับเพื่อนๆหลายคนครับนี่ครับทำกันอย่างขยันขันแข็งเลยครับ เนี่ยครับไม้ที่แปรรูปแล้วก็สวยครับเนี่ย อันนี้เป็นไม้ของวัดโบสถ์ครับสวนป่าวัดโบสถ์ที่พิษณุโลกครับนำมาจ้างแปรรูปเหมือนกันครับเนี่ยครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ชมครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ